สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมต้มสีหวานๆกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเล็กน้อย ใส่น้ำตาลปี๊บ120 กรัม ใส่เกลือสักหยิบมือหนึ่งนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้มีความเหนียวข้นเลยค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อน 220 กรัมค่ะ ผัดต่อไปนะคะ จนกว่ามะพร้าวจะแห้ง สามารถปั้นเป็นก้อนได้ เมื่อได้ที่แล้วให้เราตักพักใส่จานไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำมะพร้าวอ่อน1ลูก มาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราจะนำไปนึ่ง 5 นาทีนะคะ พอไส้ขนมเริ่มอุ่นๆแล้วเรานำมาปั้นเป็นก้อนขนาดตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำส่วนของแป้งห่อไส้นะคะ แป้งข้าวเหนียว 200 กรัมค่ะ น้ำมะพร้าว 160 กรัม ใส่ไปนวดไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้านวดแล้วแป้งแห้งไปเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ สูตรนี้เพื่อนๆใช้กะทิแทนน้ำมะพร้าวได้นะคะ พอนวดได้แบบนี้แล้ว นิ่มๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะผสมสีชมพูค่ะ นวดผสมให้สีกับแป้งเข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราจะปั้นเป็นก้อนขนาดตามชอบเลยค่ะ ถ้าเราทำไส้ลูกใหญ่ เวลาที่เราปั้นแป้งก็ต้องลูกใหญ่ตามด้วยนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วเราจะนำไปต้มกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปด้วยค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ใส่แป้งลงต้มเลยนะคะ ค่อยๆคนค่ะ รอจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมานะคะ เมื่อแป้งลอยขึ้นมาแล้วเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จนมั่นใจว่าแป้งสุกดีแล้วเราจะตักขึ้น นำมาคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ขนมต้มเป็นขนมที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็มีความอร่อยนุ่มน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ